แม้ว่าณขณะนี้นะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะสามารถใช้สิทธิ์กันได้แล้ว แต่ว่าก็ยังมีประชาชนที่ผ่านเกณฑ์บางส่วนยังไม่ยืนยันตัวตน แล้วก็บางส่วนที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณา ซึ่งก็จะต้องยื่นอุทธรณ์นะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเตือนค่ะให้ประชาชนต้องรีบดำเนินการก่อนวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ เพื่อให้สามารถใช้สิทธิสวัสดิการได้ตามวันที่กระทรวงการคลังได้มีการกำหนดเอาไว้ค่ะ โดยนายพรชัย เถระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็มีการเปิดเผยนะคะว่าถึงความคืบหน้าการยืนยันตัวตนของผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ล่าสุดเนี่ยมีผู้ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วกว่า 13,145,000 คน คิดเป็น 90.06% ของจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดซึ่งผู้ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนค่ะก็สามารถที่จะยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินและธกส.โดยหากยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันนี้จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไปจึงขอให้ผู้ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนรีบดำเนินการเพื่อรักษาสิทธิสวัสดิการตามโครงการส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติก็ขอให้รีบดำเนินการยื่นขออุทธรณ์ภายในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้เช่นเดียวกันโดยสามารถดำเนินการได้ผ่าน 2 ช่องทางก็คือผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mof.go.th นะคะหรือผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานค่ะอย่างเช่นธนาคารออมสินกรุงไทยธกส.ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครล่าสุดมีผู้ยื่นอุทธรณ์แล้วกว่า 1,247,000 คน สำหรับความคืบหน้าการใช้สิทธิ์มีการใช้สิทธิ์สะสมกว่า 3,668 ล้านบาทจากผู้มีสิทธิ์กว่า 11,530,000 คนส่วนใหญ่ใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากร้านธงฟ้ารองลงมาเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มและก็วงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะค่ะ